ทั้งในที่นราธิวาสกับปัตตานีค่ะนราธิวาสก่อนเป็นการลอบวางระเบิดรถหุ้มเกราะของอสจะแนะนะคะส่วนที่ปัตตานีเนี่ยจะเป็นกรณีพ่นสีสเปรย์คอยป่วนอยู่ที่สี่จุดของปานาเระค่ะเหตุการณ์ที่นราธิวาสเอาจริงๆนะเราเพิ่งผ่านกระบวนการพูดคุยมาห้าวันนะคะแต่ก็ยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะเป็นการลอบวางระเบิดขบวนรถยนต์ของเจ้าหน้าที่อสก็คือกองอาสารักษาดินแดนที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะเหตุเกิดนะคะท้องที่บ้านกุมมุงหมู่สองตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะเบื้องต้นมีรายงานมาบอกว่าแรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่อสอำเภอจะแนะเสียชีวิตหนึ่งนายนะคะทราบชื่อคืออสอัธพรประทีปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อสได้รับบาดเจ็บอีกสี่นายค่ะทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจะแนะนะคะอสอิมรอนเจอามะอสไซดียานาอสปิสมีสามแม่อสนัสดินมะดีเยาะทั้งสี่ท่านนี้นะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองค่ะนำกำลังเข้าไปปิดกั้นจุดเกิดเหตุแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี มาดูหน่อยซิเก็บกู้วัตถุระเบิดกันไปนะคะเข้าไปทำให้พื้นที่มีความปลอดภัยมากขึ้นเปิดทางให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจที่เกิดเหตุอย่างละเอียดกันต่อไปค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่นะคะสั่งการให้ทุกหน่วยต้องตั้งจุดตรวจจุดสกัดเน้นย้ำเฉพาะฐานที่ตั้งสถานที่ราชการที่มีความสำคัญสำคัญพวกร้านค้าร้านสะดวกซื้อแหล่งชุมชนนะคะป้องกันการก่อเหตุซ้ำซ้อนของกลุ่มคนร้ายรวมถึงให้มีความพร้อมทั้งตัวบุคคลและอาวุธยุทโธปกรณ์สามารถที่จะตอบโต้คนร้ายได้อย่างทันท่วงทีเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะต้องเฝ้าระวังบุคคลแปลกหน้ายานพาหนะหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าไปในพื้นที่และที่สำคัญต้องไม่ประมาทต่อสถานการณ์เป็นอันขาดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนี่คือสถานการณ์ที่นราธิวาสนะคะส่วนปัตตานีค่ะช่วงเช้านะคะ พื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเหตุก่อกวนเป็นการวางวัตถุต้องสงสัยเหมือนมีการพ่นสีสเปรย์ด้วยนะคะสี่จุดด้วยกันค่ะอยู่ในพื้นที่บ้านบางมะรวดหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภอปะนาเระจุดแรกที่ไปเจอนะคะเป็นวัตถุต้องสงสัยหน้าตาเป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็พันเทปสีดำๆเอาไว้นะคะเนี่ยๆวางเอาไว้บริเวณใกล้เขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองบ้านมะรวดเส้นทางเข้าไปหาดบางมะรวด พอจุดที่สองค่ะวัตถุต้องสงสัยเนี่ยเป็นกระเป๋าเป้และสีดำอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านบางมะรวด จุดที่สามนะคะวัตถุต้องสงสัยบวกกับการพ่นสีสเปรย์ด้วย เห็นที่บริเวณหัวสะพานแหลมแป้งหมู่หนึ่งบ้านบางมะรวดเหมือนกัน จุดสี่ค่ะวัตถุต้องสงสัยพ่นสีสเปรย์ด้วยที่สี่แยกร้านน้ำชาหมู่หนึ่งบ้านบางมะรวดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อนะคะว่าเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายของกลุ่มก่อความไม่สงบนั่นแหละค่ะ